แฮมแฮมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ดกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไป2วันนะครับเนื่องจากผมเปิดเทอมนะครับทุกคนนะว่าแต่น้องๆแบบเปิดเทอมวันไหนครับทุกคนนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนเราอยู่ใน map ที่เป็นเมืองนะครับทุกคนนี่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับเพราะว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาเป็นตัวละครหนึ่งกันที่แบบผมคิดว่าถ้าเป็นเมืองเนี่ยมันจะแบบดูเหมาะกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างให้ดูนะครับก็คือคุณยายสปีดนั่นเองนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าตัวจริงคุณยายสปีดหน้าตาแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่อันนี้ก็อยู่เหมือนคุณยายดีนะครับทุกคนซึ่งคุณยายสปีดนะครับถ้าตามตำนานของไทยแล้วก็คือน่าจะอยู่ที่หาดใหญ่นะครับเพราะว่าป้าผมแบบว่าเคยบอกว่าเคยนอนอยู่แถวแบบหอพักที่แบบเส้นที่คุณยายสปีดเสียชีวิตนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าไอ้ว่าผมไม่ลบหลู่แล้วกันนะครับแต่ถ้าทุกคนไม่กดไลค์อะเท่ากับทุกคนลบหลู่ผมนะครับระวังผีหลอกนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูแล้วกันนี่ผมจะทับให้มันวิ่งเร็วๆนะครับคุณยายสปีดแต่ผมไม่รู้คุณยายสปีดวิ่งหรือคลานอะแต่นี่ทุกคนนี่คือท่าวิ่งนะครับ นี่ก็น่าจะหลอกพี่ตองได้นะครับทุกคนระหว่างแบบพี่ตองอาจจะเดินกลับบ้านหรือว่าอยู่ตรงทุ่งนาตรงนู่นอะไรเงี้ยผมก็แบบวิ่งมาเขมือบพี่ตองไม่หรอกไม่เขมือบหรอกทุกคนก็แบบแค่แกล้งๆแค่หยอกๆอย่างเงี้ยทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะ ก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันถ้าอยากให้แก้เป็นตัวอะไรหรือช่วยเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับถ้าไม่กดทุกคนก็น่าจะรู้นะโดนอะไรโดนผีหลอกไง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองกันด้วยนะคะ และตอนนี้เราอยู่กันในป่าแห่งหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ไม่รู้คือป่าที่ไหน ตองว่าตองก็คงฟาร์มของต่อไปเรื่อยๆ มันคือป่าที่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคนผมหาไม่เจอ
อันนี้มันคือไม้หน้าวัวแล้วกันเราเรียกว่าไม้หน้าวัวนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
ไม้ลายวัวก็ได้ทุกคน ถ้าไม้ปกติมันน่าจะแบบดูเขาเรียกว่าอะไรอะไม่น่าใช้อะ แต่ถ้าไม้หน้าวัวคือมันน่าใช้กว่านะ
มันก็ไม้เหมือนกันนั่นแหละตอง
แล้วมันมีสีแบบ แต่พอคาบออกมามันก็เหมือนกันนะทุกคน
ต้องเข้าไปในเมืองได้แล้วนะ
ถ้ามีแล้วก็
นี่ทุกคนผมได้ทำการ
จะโอ้ยเราเอาโต๊ะคาบไปด้วย
เพิ่ม
เดี๋ยว
นี้มาครับเนี่ยหน้าคุณยายสปีดนะครับน่าจะมาจากหนังเรื่องไหนสักเรื่อง
ด้วย จริงๆอยาก ไปหาของเพิ่ม
ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องไหนแล้วก็มอดผมก็เพิ่ม
นี่มีรู พอดีเลย
หลายๆอย่างเข้ามานะครับ
โอ้มีเห็ด ในรูด้วยในถ้ำ
มีตุ๊กตาวูดูที่เป็นตองแล้วก็
ไม่เชิงถ้ำนะทุกคนมันก็แค่แบบ
อาหารหลายอย่างเลยนะครับ
หลุมอันนึง
นี่อันนี้คือโอ้โหนี่คือเนื้อเพชรนะครับนี่คือเนื้อเพชร
มันมีเห็ดด้วยอะแต่แบบ มีเห็ดใช้เตาเผาด้วยนะทุกคน
ตองอยู่ในถ้ำทุกคนตอนนี้
นี่
เราวางเนื้อ
ตักไป
ตรงนี้ล่อนะครับ
ไม่ใช่ตักสิ
เราก็จะวางเป็น
ตักอะไรมันไม่ใช่ตัก
รอย redstone ไปแล้วกันให้มันเดินให้ตองเดินตามนะครับ
นี่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราได้
ไม่รู้ว่าตองจะเห็นรอย redstone หรือเปล่า
สัก อีก สอ งชิ้นแล้วเราก็ค่อยขึ้นไปนะ
เนี่ยจะ โยงมาตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ
สองชิ้นเหรอเขาเรียกหินสองก้อนแล้วกันไม่ใช่สองชิ้นฮะ อะไรฟ้าฟ้าเมื่อกี้ ตรงนี้มีอะไรอ่ะอุ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วยก็ไม่รู้ทุกคน
มันน่าจะเป็นเนื้อปลาแซลมอนนะ
ฮะ
ตรงเนี้ย
เฮ้ย มีเลือดแต่ตรงนี้คืออะไรเนี่ยเนื้อปลา
นี่เป็นการหลอกล่อเหยื่อครับ
ปลาที่โดนกัดไปแล้วเหรอ
เป็นการหลอกล่อเหยื่อ
ปลาที่โดนกัดไปแล้วแล้วก็มีเลือดทุกคนเลือดไปทางไหนอ่ะมีหมู่บ้านด้วย ทุกคนเราว่าเราต้องตามเลือดไปอ่ะ
ใช่หมู่บ้าน ใช่ใช่ใช่ตองต้องตามมานะครับ
แต่มันอันตรายแน่เลยอ่ะมันคือหยดเลือดใช่ไหมอ่ะหรือว่าแบบใครเคี้ยวหมากแล้วก็พ่นทิ้งไว้ตรงเนี้ย
<laughs> ทุกคนรู้จักหมากหรือเปล่าทุกคน
คายไว้อ่ะ จะเป็นหมากมากกว่า
คือแบบคนแก่ก็ชอบเคี้ยวหมากกันนะครับ
เฮ้ยมันสิ้นสุดแค่นั้นอ่ะ
ใช่แล้ว
ทุกคน มัน มี
ตอนนี้เป็น
เหมือนเป็นเมืองอ่ะ
เมืองหมู่บ้านนะครับ
ทำไมต้องเดินมาเจอเมืองได้อ่ะ
ตรงเนี้ย
โอ้โหนี่เราเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ย
นี่มีรถมีอะไรเต็มไปหมดเลย
เป็นเมืองที่แบบ
เดี๋ยวผมจะ เล่นเป็นชาวบ้านสักคนหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย ได้ยินเสียงปิดเปิดประตูเลยทุกคน
โอ้ได้ยินได้ไงเนี่ย
ทำไมเสียงมันดังแบบ ใกล้ๆมากเลยเฮ้ยมีเมืองมีรถด้วยทุกคน
นี่เดี๋ยวผมเป็นชาวบ้านตาแดง
นี่มันเมืองใหญ่
ผมเป็นชาวบ้านตาแดงโอ้อันนี้มันมีควันว่ะไม่ได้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 ต้องชาวบ้านคนนี้ต้องชาวบ้านคนนี้
โอ้ย ก็ งานดีเลยนะของเราเนี่ย ถือว่าเป็นโชคดี
เฮ้ยทำไมมันมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยเนี่ยชาวบ้าน
อันนี้รถโอ้โหอันนี้ รถบรรทุกนะเราอยากจะขึ้นไป
What the ชาวบ้านเอาเป็นนอชกัน ผู้สร้าง minecraft
อันนี้มันสำรวจได้ไหม
ผู้สร้าง minecraft
มันคือบ้านมีรถด้วยทุกคน
เดี๋ยวเราจะถือปืนด้วยเราเป็นชาวบ้านสุด
โอ้ยมีรถ
สุดโหด
สีฟ้าอุ้ย
เราถือปืน Gatling
รถใครอะขโมยดีกว่า เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหนูนั่นมันร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครอะ
ถของฉันนะเอ้ย
ยังไงถอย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 เราไปอีกทางดีกว่า
จะเอารถฉันไปไหน เอ้ยจะเอารถฉันไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงทุกคนเราถอยนะ
เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะนางหนูนี่มันรถของฉันนะ
ไม่ ไม่
เอ้ย
เฮ้ยเสียงใครอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนมันโดนยิงด้วยอะ นี่มันเป็นเอ้าแล้วเราจะขึ้นมายังไงเนี่ย
<laughs> ทุกคนเหมือนตอง
โอ้ยมันขึ้นได้หรือเปล่าโอ้ยมันขึ้นได้ทุกคน
จะมาผิดทาง เอาขึ้นได้เฉย
โอ้ยต้องขับรถเป็นด้วยอ้าวทางตันนะ
ทางตัน
ทางตันอ๋ออ๋อ
เฮ้ยนี่คุณขับรถไปไหมเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะขับขึ้นทางนี้นะครับ
เราน่าจะมาผิดทางอ่ะ เราพยายามไปสะพานดีกว่าเฮ้ยทุกคนนี่มันรถใครอ่ะมันถือว่าเป็นโชคดีของเรามากเลยที่เรามาเจอรถเนี่ยแล้วเราก็ขโมยไปหรือเปล่าทำไมเรามาขับรถยนต์ในทางรถไฟเนี่ย
อันนี้ GTA หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ตอนนี้คือเหมือนอยู่ในเมืองใหญ่เลยนะครับ
มันช่างบ้าเหลือเกินเราพาไปสำรวจเมืองนี้นะมันเป็นเมืองแบบเมืองคนรวยอ่ะ
ตอนนี้
ซึ่งน่าจะเราไม่มีเงิน เราไม่มีเงินอะไรเรามีเงินเราทิ้งรถไว้ตรงนี้ นี่ เอาออก
เฮ้ย ทุกคน
เดี๋ยวรถเราจะได้เข้าได้นะทุกคน
อันนี้คือ การพัฒนาของแฟนผม
นี่เห็นไหม
แฟนผมสามารถพังรั้วได้เลย
เราโคตรฉลาดอ่ะ
ผมนึกว่าแฟนผมจะไปทางอื่นอีกนะครับ
อุ้ยนี่มันมีรถคันใหญ่ด้วยนะ เอาแล้วเรามีรถแล้วทำไมเราต้องเดินอ่ะทุกคนต้องว่าพาไปสำรวจเมืองนี้ดีกว่า
พาไปสำรวจเมืองเหรอเดี๋ยวผมจะปรับให้มันมืดครับ
ไปดูจาก ตรง ไหนก่อนดี
ปรับให้มันมืด
ทำไมทางมันตันทุกทางมืด
นี่ผมจะปรับให้มันมืดพอมืดแล้ว
มืดมันมืดแล้วทุกคน
โอ้โห มีไฟ
โอ้
นี่ด้วยครับ
ทุกคนทำไม มันมืดเร็วจังอะ
เดี๋ยวเราจะเปิดทางให้ตอง
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหาย ไม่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 ต้องไปดีกว่าไม่รู้มันคืออะไรนะ ทำไมมัน
อันนี้เป็นทางตันนี่นะ
เสียงตึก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 
นี่เป็นทางตัน
บ้านสีส้มด้วยข้างล่าง
อันนี้เหมือนจะเป็น
นี่ก่อนแล้วกันนะ
ก่อสร้างนะครับ
ดูดิอันนี้มันคือ
จะอยู่แถวนี้จริงเหรอ
เฮ้ย เมื่อกี้ไฟกระพริบอะทุกคน นี่ไปห้องน้ำนะ เฮ้ยเสียงกระจกแตก กระจกแตกที่ไหนอะ ทำไมเมืองมันเงียบอะมีแค่ลุงคนเมื่อกี้เหรอมีแค่ลุงคนนั้นคนเดียวเมื่อกี้เราน่าจะถามเขานะว่าที่นี่มันคือเมืองอะไรอะทำไมมัน เสียงแบบ มันมืดจนน่ากลัวไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวเราจะเป็นผีคุณยายสปีดยืนอยู่กลางถนนตองจะเห็นเราไหม
มันคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เขาเรียกใช่ไหม เราจะเสียงดังเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยมีคนเฮ้ยไม่ใช่คนทุกคนมันไม่ใช่คน มันผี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 โอ้มันคือผีเว้ย
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย หายไปไหนละ
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันคือ คุณยายเกนนี่เหรอ
คุณยายแคนนี่เฉย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วคุณยายสปีดไม่ใช่คุณยายเกนนี่เหรอคุณยายเกนนี่คุณยายสปีดทุกคน
ทุกคนมันมีทางใต้ดินด้วยเหรอ เฮ้ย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 คุณทางใต้ดินทางใต้ดินเดี๋ยวเราจะวาง
ไม่รู้อ่ะ ก็เห็นเป็นคน แก่ๆแล้วก็มีผมขาวๆแล้วก็เป็นผีนะเสียง
นี่ทุกคนเราวางไว้ตรงนี้นะครับ
เราได้ยินเสียงประหลาดๆเราว่าเราอย่าขับรถดีกว่าถ้าเราขับรถแล้วเขาจะเห็นเรา เฮ้ย ทุกคน นี่มันผี ผีทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง
อ้าววิ่งอีกแล้ว
ไปเอารถไปเอารถไปเอารถ
วิ่งอีกแล้ว
ไปเอารถแล้วมันเป็น
ไม่ได้ไม่จบไม่จบผมจะไม่จบนะครับ
ผีอ่ะ
ดูที่ว่าตองจะไปทางไหนเราจะไปดักหน้าตองนะครับ
ไป เพราะว่าแล้วว่าเมืองเงียบๆอย่างนี้ต้องมีผีแน่เลยอ่ะ
เพราะว่าคุณยายสปีดวิ่งเร็วอยู่แล้วอ่ะ
หรือว่าเราต้องเอารถไปคืนลุงเฮ้ยรถขับไม่ได้ ทุกคนเอา
ขับผิดทางนั่งผิดทางอ่ะ
ต้องนั่ง ฝั่งคนซ้อนนะเราไม่นั่งฝั่งคนขับ ทุกคนเราลนเกินไปแล้วเนี่ยเราต้องมีสตินี่เราจะขับทะลุทุกอย่างเลยเอารถชนรถชน เฮ้ย มันดักหน้าเราแล้ว ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี ไปทางนี้แล้วกันโอ้ ไม่มันเป็นรู ทุกคนเรายังไม่ได้สำรวจเลยอ่ะ เราหรือว่าเราต้องเอารถเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม มันแอบอยู่เมื่อกี้เราจะไปเอารถเราต้องก็เห็นอ่ะ
หลานเอ
รถไปดีกว่าเฮ้ย้
ยหลานมาช่วยยายหน่อยได้ไหม
เฮ้ยยาย ว่ามันยายอยู่เหมือน
หลานเอ้ยหลานเอ้ย
เรา
ยายเห็นหลานมีรถยนต์น่ะช่วยพายายไปส่งบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอ้ย ยายหนูพาไปได้แต่ว่าอันนี้ยายเป็นคนเนาะ
ยายเป็นคนแน่นอนยายเป็นคน
ยายคนจริงๆวะเนี่ยหัวขาวเชียวน่าจะแก่เกินไปแล้วนะเนี่ยยาย
ใช่ ยายเป็นคนยายเป็นคน ยายพายายไปส่งบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ
อย่าหันมาอย่างนี้หนูตกใจ ยายหนูพาไปได้แต่ หนูขอดูหน้ายายชัดๆได้ไหมอะยายคือคนเนาะเนี่ยทำไมหน้าตาแปลกๆอะหนูว่า ยายหาทางกลับเองดีกว่าหนูไม่ไปส่งอะหนูไม่สะดวกหนูขับรถ
ไม่ไปส่งยายอย่างนั้นเหรอ
ยายหนูขับรถไม่ช้าไปยายอย่ามายุ่งกับหนูเลยหนูขับรถหนูยังขับไม่เก่งอะยายอย่าไปเองเถอะลุงอ้ายยายลุงช่วยหนูด้วยลุงคนเมื่อกี้
ลุงไม่อยู่แล้วลุงไม่อยู่แล้ว
ที่หนูขโมยรถอะ ลุง
ลุงไม่อยู่แล้ว
ยายหนูขอไปอีกทางนะยายอย่าตามหนูมาเลย ลุงคนเมื่อกี้ ลุงช่วยหนูด้วยที่หนูขโมยรถลุงอะหนูมาสารภาพบาปแล้ว ลุงหนูโดนผีหลอกอะลุง เฮ้ย ยายหนูถึงยายจะแอบแต่หนูก็เห็นหัวขาวๆของยายนะ ยายอย่ามายุ่งกับหนูเลยเฮ้ยเราเข้าไปทางไหนเนี่ย ยายอย่ามายุ่งกับหนูเลย ลุงอยู่ไหนอ้ายยายยาย
พายายไปส่งบ้านหน่อยพายายไปส่งบ้านหน่อย
ยาย ทุกคนทำไมยาย
ลูกยายรอนานแล้ว
มันจะไม่ ลุง ลุงอยู่บ้านนี้ไหมอะลุง กระจกแตก แต่เราขึ้นชั้นสองอะลุงหนูขออนุญาตเข้าบ้านลุงเนอะเมื่อกี้ มีหลายห้องด้วยเราอยู่ห้องนี้แล้วกัน ห้องแรกจะปลอดภัยที่สุด นี่ หวังว่าคุณยายจะไม่อยู่นะ คนนั้นคงไม่ตามเรามาหรอกนะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลง ทุกคนเรามีมอดเพลงอยู่
ลุง
นะครับ
เฮ้ย
มีเพลงเอาเพลงกันดีทุกคน
โอ้ my god บ้า
เอาเสียงควายแล้วกัน
เราเฮ้ย เสียงเสือ
เฮ้ยเสียงเหมือนเสือเลยชื่อมันเป็นบัฟฟาโลนะครับ
เสียงเสือว่ะทุกคน
ทำไมเสียงมัน
เฮ้ยมีเสือ
มีซอยซอยได้ซอยซอยเอาซอยซอย
เราไปจากตรงนี้เฮ้ยยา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 ยทำไมอยู่
คุมลีนกคุมลีบินข้ามไป
อะ
เอ้ย
เตอร์
ผิดเพลงผิดเพลง
เดี๋ยว ทำไมมีนกคุมหลีมาเนี่ยยาย
เดี๋ยวยายไปเดี๋ยวยายเผาบ้านดีกว่า
เป็นคนชอบฉันก็ไม่บอก ยายไปแล้วโอเค อย่ามายุ่งกันเลยนะ ไปอยู่ห้องไหนดี
ยายเผาบ้านด้วยยายเผาบ้านยายเผาบ้าน
เอาห้องนี้เราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า นี่เราชั้นบนน่าจะปลอดภัยอะห้องใต้หลังคา
เผาไม่ได้วะทุกคน
ของเก็บของ
เผาไม่ได้เดี๋ยวระเบิดเลยไหม
นี่อันนี้มันเปิดโอ้ย ฮะจะบอกว่าบ้านระเบิดนะ
ระเบิดเลยระเบิดเลย
ขอร้องเถอะ
ระเบิดเลย
อย่าระเบิดเลยโอ้ยมันตัดไม่ได้อะทุกคน โอ้ย ไปตัด โอ้ยยายเห็นเราไหมเนี่ย ยายวิ่งเร็วมากทุกคนเฮ้ยมันคือคุณยายสปีด มันคือคุณยายสปีดจริงๆนะเราเห็นวิ่งเร็วมากอะ
เอ้ยทุกคนตองรู้แล้วว่านี่คือยายสปีด เดี๋ยวเราจะหายไปสักแป๊บหนึ่งเราจะรอตอง
เราจะไปทางต้นไม้นะ คุณยายจะได้แบบ
แบบว่าเผลอก่อนแล้วก็จะวิ่งตามรถนะครับ
ไม่ตามเรา เราจะได้มองเห็นคุณยายจากมุมสูงๆอะ หายไปแล้ว ทุกคนเราจะกลับไปเอารถเราจะกลับไปเอารถคันนั้นมาคืนคุณลุงนะ นี่ตรงนี้มีน้ำเราจะกระโดดลงไปเราจะได้อะ
นี่คือเสียงอะไรทุกคน
เอ้ย เอ้ย นี่มันเพลงดัง TikTok ทั้งนั้นเลยนี่ทำไมคุณยายเขาแบบทันสมัยด้วยอะ
ตองยังงงนะโอ้ยแต่ว่ารถอยู่ใกล้ๆเองนะคนรถอยู่ตรงนี้เอง
ดูเหมือน หรือว่า ทำไมทุกคนมันคือยายสปีดที่เป็นผีที่เราเคยได้ยินข่าวกันใช่ไหมอะแต่หวังว่าคงไม่ใช่คนนั้นหรอกนะหวังว่าไม่ใช่ยายสปีด ยายอย่าตามหนูมาเลย
นี่ไม่ตามหรอกไม่ตามยายไม่ตามเดี๋ยวเรายายขอรอหนูเผลอก่อน
ดูต้นทางก่อนแล้วเราก็ขึ้นรถนะทุกคน โอ้ยเราต้องไปขึ้นฝั่งนี้อ่ะไม่งั้นเราได้เป็นคนนั่งแน่เลย
ยายขอรอหนูเผลอก่อน
ไปกันเถอะไปกันเถอะ อ้าวรถชน โอ้โหป้ายคุณยายอีกแล้วเราไม่กลัวนะเราจะชนไปเลย เฮ้ยหรือว่า
เดี๋ยวคุณ
เราเมื่อกี้ที่เราขับรถมาหรือว่าเราเป็นคนขับรถชนยายเสียชีวิตอ่ะเขาก็เลยมาหลอกเราเหรอ
ยายโผล่มาแล้ว
ไม่หรอกวะเราเพิ่งขับมาเองอ่ะเราคงไม่น่าจะชนยายตาย นี่เฮ้ย ยาย ยายทำไมยายวิ่งเร็วกว่าหนูขับรถเนี่ยเฮ้ยยายอย่ามายุ่งกับหนูเลย ลุงลุงลุงหนูจะไปหาลุงอ่ะหนูเอารถมาคืนเลยคุณยาย คุณยาย ลุงช่วยหนูด้วยลุง ลุงหนูเอารถมาคืนหน้าบ้านเลยนะเนี่ยอ้าวไอ้ล้ม อ้ายยายยาย โอ้ยยายอย่ามาฟังเพลงแดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่อยากฟังกับยายเนี่ย ยายหนูไม่ชอบฟังเพลง TikTok หรอกนะ
เอ้ยนี่หนูเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ยายแค่ให้พาไปส่งบ้านเนี่ยยายไม่ใช่ผีคุณยายสปีดซะหน่อย
ยายยายยายคือผีอ่ะ
ยายไม่ใช่นะเนี่ยยายเป็นคนเนี่ยเห็นไหม
เออเหรอ
ตอนเช้ายายยังอยู่ได้เลยถ้าเป็นผีตอนเช้ายายอยู่ไม่ได้หรอก
อืมก็จริงสินะแต่หนูดูจากหน้ายายแล้ว ยายอยู่เหมือนผีอ่ะ
ยายกลับบ้านเองดีกว่ายายกลับบ้านเองดีกว่ารถก็ติดหลุมหนูนี่พึ่งไม่ได้เลยเฮ้ย
ยายแต่หนูสงสัยว่าทำไมยายถึงวิ่งเร็วอ่ะ
ทำคนแก่เสียอารมณ์ ยายเป็นนักวิ่งโอลิมปิกเก่ายายกลับบ้านเองก็ได้
อ๋อ ยาย
โอเคก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกันทุกคนนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะทุกคน
ไม่ใช่ผีจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหทุกคน คนแก่อะไรวิ่งเร็วขนาดนั้นนะทุกคนดูดีดูวิ่งไปดิ
ก็ หลังจากนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคุณยายสปรีดบ๊ายบายนะครับ
โอ้